พวกเราเกิบ
เรียน
หลาม
อะไรทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่ในสงครามอันดุเดือดนะเราต้องมาจัดการคนอื่นกันนะเว้ย
รับแซบ
เออรับทราบเลย
แล้ววันนี้ทำไมฉลามไม่เอาชุดมาวะ
เออนั่นสิ
<chuckles> พอดีฉันส่งซักรีดนะเจ้ากบ
อ๋อแล้วยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ชุดฉันมันสกปรกมากเลยเว้ยใส่มาเป็นร้อยปีแล้วเนี่ย
โอ้ยเอาล่ะทุกคนไปเราเตรียมพร้อมไปสู้รถเลยดีกว่าไปเรียกรถมาเร็ว
โอ้ย let's go
รถเอ๋ยจงออกมา
อะไรนี่แล้วก็คือเลยเร็วซึ่งเกมนี้ทุกคนครับมีชื่อว่า Base Battles นะทุกคนครับเป็นเกมยิงปืนกันนะ และนี่ก็เป็นโหมด Deathmatch นะครับผมคือยิงไปเรื่อยๆนะครับผมแข่งสกอร์กันนะครับมา
นี่ขับรถชนเลยเออ
เฮ้ยมีคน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 
เอ้ยขับดีๆนะเว้ยขับดีๆนะเว้ย
<laughs>
เฮ้ยฉลาม
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ขอโทษเมื่อกี้ฉันเจอกบบนถนนก็เลยหักหลบเว้ย
โอ้ขี้โม้จริงอ้าว
อ้าว
<laughs>
<laughs>
อะไรกันนี่เพิ่งจะเล่นได้แป๊บเดียวเองไง
เออ
โอ้ย
ขับรถมาตายชนะเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้
แล้วทุกคนดูนี่สิครับผมมีเงินอยู่200 ล้านนะ
โหทำไมนายรวยจังเลยเจ้ากบ
นั่นสิ
ฉันรวยเพราะผู้พัฒนาเขาแอดให้ <laughs> พวกนายมีเหมือนฉันหรือเปล่านี่ซื้อนี่เลยทุกคนครับผมจะซื้อปืนนี้เอเลี่ยนดูนี่สิฉันมี
โอ้
เฮ้ย
ปืนนี้เว้ยเนี่ยจะซื้อปืนนี้มาเห็นไหมน่าจะเป็น snipe หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหโอ้
โอ้โห
โห เจ้ากบนายช่วย drop ปืนให้ฉันได้ไหมเนี่ย
เออมันทิ้งปืนยังไงทิ้งได้ไหมนี่
โอ้ฉันว่าไม่ได้นะเว้ย
เออทิ้งปืนไม่ได้ทิ้งระเบิดไปก่อนเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยดีแล้วดีแล้ว
<laughs> พวกนายตามมานี่เร็วนั่งรถมันช้าเกินไปฉันว่าเรามานั่งเครื่องบินกันดีกว่านะ
โอ้ยได้เลยครับหัวหน้า
อี
นี่ไงนี่นั่งได้3 คนใช่ไหมมีรูป3ตรงนี้อันนี้2 คนอันนี้4 คนเออ4 คนดีกว่าแน่
อ่ะจัดไป
นี่ซื้อมาเลยทุกคนครับ 4,000 แล้วก็สปามาเลยนะ เรียบร้อยเร็วเพื่อนๆขึ้นมา
โอ้โห ไปเลยฉลามฉันนั่งท้ายแล้วกันนะ
เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ย
เฮ้ย
บินเลยยูเอาบินไงวะ
อ่ะพี่
อ้าว
เดี๋ยว <laughs> เครื่องบินบินไงอะ
ฉันว่านายอาจจะต้องแหงนหน้าจอขึ้นนะเว้ย
อ๋อไงหน้าจอเนี่ยโอ้วิ่งเป็นรถเลยอะ
<chuckles>
เราได้รถคันใหม่แล้วจะเกิดนั่นไงเห็นศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้ว
เออยิงมันยิงมันยิงมันนี่
เฮ้ยโจมตีมันเลย
ฉันมองฉันยิงไม่ได้เออ
โอ้ย <chuckles>
ไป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  อ๋อต้องกด E ก่อนกด
เฮ้ยเฮ้ย
E สตาร์ทเค
เอ
โอ้โ
รื่องก่อน
อโอ้ยฉันจะตกฉันจะตก
ห
เดี๋ยวเอ้ยมันขับไง
ใจเย็นนะ
โอ้
โอ้โห
วะอู้ขับโคตรยากเลย
เจ้ากบเวียนหัว
เราจะไปยึดฐาน C นะเพราะว่าฐาน C ตอนนี้โดนสีแดงยึดอยู่
โอเค
โอเค
ไปเตรียมตัวลงอย่างหล่อเท่
เฮ้ยเราจะไม่ตายเหรอเจ้ากบลงอย่างเงี้ย
ไม่ตายไม่ตายนี่ลงเลยลงเลยปิด
มีศัตรูหนึ่งคน
โอเค
ยิงมัน
ยิง
เข้าเลยพวกเรา
อ่า
เฮ้ย snipe ยิงโคตรยากเลยระยะนี้แต่ฉันไม่ชอบหน่วยเฮ้ย
โอ้ย
เอ้ย
มาเออโอเคยิงมาแล้วฐาน B เราโดนยึดมาตอนนี้สีแดงมันยึดแน่ฉันจะลองส่องดูกันเฮ้ยฉลามอย่ามาบังสิ
เราต้องไป
ส่องหน้าฉันสิเจ้ากบส่องหน้าฉัน
เฮ้ยอย่ากวนอย่ากวนจะเจอคนแล้ว
โอ้ย
ฉันจะรอยิง เฮ้ยมีคนโดดร่มมีคนโดดร่ม ตรงนู้น
เฮ้ยโอ้โหอย่างเล็กเลยมองไม่เห็นเลยเจ้ากบ
เออ ใช่ถ้าไม่มี snipe ก็จะมองยากนิดนึงฉันมี snipe แต่ยิงไม่ค่อยโดนเลยว่ะ เออเอ้ย
ฉันว่านายควรเปลี่ยนปืนไปอย่างอื่นนะเจ้ากบเอ
เฮ้ย
โอ้ยยิงโดนยิง
้ย
เฮ้ยยิงได้เฉยโอ้โหสุดยอด
โดนยิงโดน เอ้ยเอ้ยโดนอยู่ฮะ เราลองเดินเข้าไปไหมเดินเข้าไปไหม
ก็ดีนะเจ้ากบอยู่ตรงนี้พวกฉันยิงแทบไม่โดนเลยเนี่ย
เออพวกนายเป็นปืนระยะไกลไงไป
กด V สามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้ด้วยนะเว้ย
อ๋อซ้ายขวาขวาซ้ายแบบนี้โอเค
มีเครื่องบินอยู่ข้างบนหัวเรา
ระวังนะระวังโอ้ดูดิโอ้โห
เฮ้ยมันลงมา
เฮ้ย
ระเบิด
แล้วมันลงมา
เล็งดู
โอ้โห sniper เดินระยะประชิดสุดยอด
สองอย่างมากเออ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวปืนนี้
ตายแล้วโอ้ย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 
ตอนนี้สีฟ้าเรายึดหมดเลยเว้ยดูดิโอ้ย A B C
เอ
โอ้
เป็นสีฟ้า
อ
โห
หมดโอ้โหโคตรหล่อเท่เอ้ยยิงไปเลยมั่วซั่วยิง
สุดยอด
เฮ้ย
ไปแบบมั่วซั่ว นี่นี่นี่เอ้ยเออ
เออ
จุด C โดนยึดอย่างนั้นเหรอลองส่องดูกัน
เฮ้ยเรารีบกลับไปเร็วเอ้ยมันยิงฉันมันยิงฉัน
เออระวัง
โอ้โหอย่างไกล
โอ้โหฉันเล็งไม่โดนเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่เอ้ยโอ้โหเจ็บอยู่นะแน่เจ็บอยู่นะแน่
จนมีโดนอีกแล้ว
เดี๋ยว
อ้าวโอ้โห
เดินหนีมาก็โดนเฉย
นี่ถ้าทีมไม่มีพวกเรานี่อาจจะแพ้เลยก็ได้นะเว้ย
เอ้ยจริงพูดถูกต้อง
เฮ้ยเรารีบกลับมาจุดซีก่อนดีไหมทุกเพื่อนๆ
ทุกเพื่อนๆเลยอะแล้วดูตอนนี้คะแนนเรา700แล้วฝั่งนู้นแค่400เองก็อยากตายแล้วว่าใครก็ได้ช่วยฆ่าทีดี
โอ
โอ้โห้
ย
อยากกลับไปเกิดฐานนะจะได้สปารถมาใช้ เออโอ้ไม่โดนเฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยฝั่งนู้นเออยิงไปเจ็บอยู่69
นี่บังจอบังจอเออเอ้ย
เฮ้ยอย่าบังสิ
เออเออเออก่อความวุ่นวายเออ
โอ้โห
เฮ้ยมีเครื่องบินมาข้างบนหัวเรา
โอเค
เฮ้ยบนหัวเรา
เฮ้ย
เฮ้ยมองไม่เห็นโอเค
ดูดิยังไง
เฮ้ยมันลงมามันลงมา
เอามัน
มันโดดลงมามันโดดลงมา
เฮ้ยเพื่อนเรายิงอยู่
ช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อนเราเปิ๊บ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 ทางนี้เออ
มันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมากเอาเลยเอาเลยเจ้ากบเออ
โอ้โห เอ้ยสวยงามใครยิงวะ
ฉลามสุดยอดไปเลยฉลาม
ฉันเอง
เอ้าเดี๋ยวมันเกิดเฉย
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
อยู่ดีๆมันก็ตื่นขึ้นมาเจ้ากบ
นี่มันแกล้งตายหรือเปล่าเนี่ย
เออหรือว่าใครไปปั๊มหัวใจมัน
นั่นสิ
เฮ้ยเจ้ากบ
อะไร
เนี่ยฉันลองมาเหยียบแผ่นที่มันเรืองแสงข้างล่างดูเว้ยมันเป็นแผ่นเด้ง
อ๋อแผ่นเด้งเหรอ
ปิ้วแบบเนี้ย
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคแผ่นเด้งแบบนี้
จืบ
มันวางระเบิด
เฮ้ยอะไร
เครื่องบินมันขับมาวางระเบิดเมื่อกี้ เออเฮ้ยกระโดดแล้วก็ยิง
โจมตีเลยเออเออ
ช่วยกันยิงช่วยกันยิงโอ้ยโอ้
อย่าบอกนะว่า
ตายแล้วเจ้าเกบ
ตายกัน
เออโอ้ยร้อยร้อยร้อย เอ้ยยิงไปดิ โอ้โหไม่เดินเดี๋ยวมันมองไม่เห็นฉันเลยไงวะเนี่ย
โอ้ยตัวนายน่าจะกลมกลืนกับพื้นนะเจ้ากบ
เอออะไรล่ะอะไรล่ะฉันยิงกับมันอยู่สไนระยะใกล้ว่ะ โอ้
ฉันเกิดไม่ได้
ปาระเบิดป่ะปาระเบิด
อ้าวทำไมอะเอเลี่ยน
โอ้ย
ฉันเกิดไม่ได้ฉันบักเกิด
ซื้อสกามาใช้ทุกคนครับแล้วรถถังมันเอาจากไหนรถถังมันเอาจากไหนอะ
เอ้ยไป รถถังนายต้องซื้อเอาเลยนั่นแหละกดตรงนั้นเลยนี่ต้องรถสปาวรถ
ไม่รู้เหมือนกันเจ้ากบ
โอเคเอเลี่ยนเป็นไร
ฉันลกหมดแล้ว
นี่ซื้อเลยสปาวเลยรถถัง
โอ้โห
ไปเพื่อนๆขึ้นมา
ฉันขึ้นไม่ได้แต่ขอยืนด้วยละกันนะไปลุย
นี่ยิงปืนกลจิ๋วได้เจ้ากบ
เอ้ยเจ๋งเจ๋งมีเครื่องบินมานั้น
เฮ้ยเครื่องบินเอ้ยนี่ยิงเลย
โอ้ล่วงไปแล้ว
ช่วยกันยิงใช่
เอ้ยนี่นี่นี่ฝั่งขวาฝั่งขวา
เฮ้ยนี่
เอ้ย
เออ เฮ้ยชนะ
เรียบร้อย
เอ้ย
แล้วโอ้โห
แต่เราที่เท่าไหร่วะดูซิฉันอยู่อันดับที่โหเยอะอยู่นะยิงไป7ตัว
นั่นสิ
ของฉันคิวไป5ตัวเจ้ากบ
ฉันยิงไป3เอง
มาทุกคนนี่อีกรอบหนึ่งนะ
ระวังตกรถนะเอเลี่ยน
เอ้ย
ฉันไม่ตกหรอกฉันเกาะดีอยู่
เอเลี่ยนหรือตุ๊กแกเนี่ย
เฮ้ย
วางระเบิดลงมา
เฮ้ยนั่นไงเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้
ยิง
ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่
โอเคโจมตีไป
เออยิงหมดเลยหมดแม็กเออ
หาไม่เจอฉันหาไม่เจอแล้วอาจืบ
อ้าว
เอเลี่ยนฟังไว้นะ
เดี๋ยวฉันดูให้ตรงนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เดี๋ยวฉลามช่วยยิงเอ้ยรถมาโอเคยิงไปแล้วระเบิด
เฮ้ยรถ นี่แน่นี่แน
เอ่อระเบิดไหมระเบิดไหม โอ้ยมันขึ้นหอคอยมันขึ้นหอคอย
เฮ้ย
ยิงบนหอคอยเลยนี่ด้านหลังด้านหลังฉลาม เอ้ยเอาวะ
เออ เออ
เรียบร้อย ยิงมาตรงหินเนี่ยตรงหิน
โอ้
ตรงหินโอเค
นี่ตายแล้วเจ้ากบ
สวย เอ้ยมีคนยิงเรามีคนยิงเรา
โอ้โห
โอ้โห RPG โอ้โหเต็มไปหมด มาทุกทิศ
โอ้ สุดดูเดือด ยิงมัน โอ้ยหลังเราโอ้โหเดี๋ยว
โอ้โหรถคว่ำรถถังคว่ำ
เออเหยียบหัวมัน
โอ้ยฉันโดนจุดบีโดนรัวๆเลยช่วยฉันด้วย
โอ้ย เหยียบมันได้ไหม
<laughs>
เออ
โอ้ยโอ้ยเล็งยากมากเลยเจ้ากบ
โอ้โห
เฮ้ยฉันโดนยิงรัวๆเลย
สู้ๆเอเลียนนี่คนหลบตรงนี้
โอ้ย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 
เออ
เออขอบคุณมาก
โอ้โหไม่โดนฉลามยิงให้มันโดนสิวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันตายแล้ว
มันยิงยากเจ้ากบ
นายไม่ได้เรื่องเลยการยิงปืน
เฮ้ย
เออมาทำอะไรตรงนี้ ยิงมันยิงมันยิงมัน เออสวย
เฮ้ยพวกนายอยู่จุดไหนกัน
อยู่จุดขาว
อยู่จุดบีเว้ย
จุดบีกันเหรอ
นี่ยิงมันยิงมันมันหลบหินไปมันหลบหิน
โอเคฉันเห็นพวกนายแล้ว
เออเรียบร้อย
นี่ฉันมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นมีคนมา
รถถังเราใกล้พังแล้วนี่นาเจ้ากบ
เราลงก่อนแม่เดี๋ยวมันระเบิดคาที่
เฮ้ยมันเจ็บมากๆไอตัว RPG สุดยอด
เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ยฉันว่าเราสู้ไปเลย
เออนายอยู่บนรถถังยิงไปแล้วกันฉันจะยิงปืนมั่งปืนนี้เอามายังไม่ได้ใช้เลยจุด A ไม่มีใครไปดูเลยอ่ะ
เจ้ากบฉันจะไปจุดเอนายอยู่
ฉลามเราไปกันเถอะ
ฉันก็จะไปจุด A ฉันก็จะไปจุด
ไหน
A
งั้นเราไปกันเลยฉลาม
อ้าวเจ้ากบนี่ขึ้นรถมาสิเออ
มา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  ไป
โอเคไปลุย เอไม่มีใครอยู่ด้วยโอ้ยึดไว
อ๋อไปจุดอื่นดีกว่า
เฮ้ยมันยึดละสอง
เฮ้ยตัว
เจ้ากบ
อันเลย
บีโดนไปเลยเร็วๆเข้า
แล้วพอเรามาก็มากันเยอะเลยนะ
ใช่
<laughs>
ทำไมไม่กระจายดูแลฐานล่ะเพื่อนเออโหขึ้นไปเต็มเลยดูดิ
โอ้ บินกันไม่พัก
เฮ้ยหลบกระสุนเออหลบกระสุนซ้ายขวา
นี่ยึดฐานนี้คืนโอ้มันวางระเบิดเดี๋ยวลงมายิงกัน
เออยึดบีแล้ว ฉันลงไม่ได้ฉันจะเออเอ้ย
นี่นี่ นี่นี่นี่
เอ้ยโหรถชนรถชน
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาเลยเอามันเอามัน
เออระเบิดตูมตาม
เออไปไปไปเจ้าฉลามไปเร็ว
เฮ้ยที่ฐานเจ้ากบที่ฐาน
อ่ะ
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
โอเค โอ้ยมันว่ะ
ตาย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 แล้ว
เอกับซีตอนนี้โดนยึดอยู่
อ้าว
เฮ้ยนางไงมีเต็มเลยโอ้
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
โอ้โคตรเยอะ
โหเต็มเลยจอดจอดจอด
เต็มเลย
เลย
จอดจอดหน่อยจอดจอดจอด
จอดจอดจอดจะวิ่งไปทำไม
ยิงมันยิงมัน
ยิงแต่ระยะไกลยิงแต่ระยะไกลเออเอ้ยสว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 ย
เฮ้ยมันเจ็บมากโอเค เฮ้ยมันมีอีกคนนึงมันมีอีกคนนึง
เฮ้ยข้างหลัง
เอ้ยหลัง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 
หลังเข้าโอ้โหหลังมีรถถังมาฉันกำลังดึงธงอยู่ ยื้อเวลาไว้หน่อยฉลาม
ชักธงชักธงสีแดงขึ้น ยื้อไว้ยื้อไว้
เฮ้ยกำลังถูกยิง
อย่าไปกลัวแค่ถูกยิง
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วจะกด
เอ้ยเดี๋ยวรถถังวิ่ง
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
เอ้ยตายไปดีตายคู่ตายคู่ไม่เป็นไร
เออ เออ เออ
คือปืนนี่มันตั้ง 65M นะทุกคนครับเดี๋ยวลองดูซิมันจะแรงแค่ไหนนะลองซื้อมาเลยล่ะตอนนี้เกิดมาใหม่แล้วลองขี่เฮลิคอปเตอร์ดีกว่านะนี่
โอ้โหเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เอาวันที่แพงที่สุดนี่นั่งใน4คนนั้นเนี่ยแหละซื้อเลยรวยได้เงินจากผู้พัฒนา
เฮ้ย
<laughs> รวยเว้ยรวย
เฮ้ยมีคนมาเอมาช่วยฉันด้วย
ได้เห็นเฮลิคอปเตอร์สุดหล่อเท่กำลังบินไปไหม
ฉันเห็นอยู่อยู่ตรงไหนวะ
เครื่องบินนั้นจะตกในไม่ช้า
เฮ้ย
นี่กำลังยิงกำลังยิงช่วยกำลังยิงช่วย เอ้ยรถ 102อ้ายรถ 59
เออ เฮ้ยมันเอาปืนกลมายิงฉัน
เฮ้ย
เอ้ยโอเค
เออขอบคุณมากเจ้ากบเจ้าหลาม
เฮ้ยฉันไม่ได้ไปเอเลี่ยน
อ๋อเหรอมีเจ้ากบตัวเดียวเลยโอ้โห
เออโหมันว่ะมันว่ะ เอ้ยหูฆ่าได้หลายตัวเลย
เฮ้ยเอโดนอีกแล้วช่วยฉันด้วยโอ้ย
เอโดนบ่อยจังวะ
มันมากันไม่พักเลยจุดเอเนี่ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ว้าจะโดนยิง
ไปนะเอเลี่ยน
เออ เออ เออแล้วมันยังไงมันตายแล้วมันตายแล้ว
เอ้ยโอเคสวย
เฮ้ยมันมาอีกมันมาอีก ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ปึ๊บ
นี่ไง
กำลังยิงช่วยกำลังยิงช่วย
นี่ไงมัน แล้วมันยังไงเราเฮ้ยแล้วมันยังไง เออเออ
เออยิงช่วยยิงช่วยไปแล้ว
มามามาเฮ้ยมันมีคนมาด้วยเร็วเร็วเร็วฉลามเร็ว
เออไปไป
ตายเป็น
<laughs>
ไม่ทันเลย
หมู่คณะเลยเจ้ากบ
เออเดี๋ยวลองยิงปืนใหม่บ้างนะได้ปืนใหม่มานี่ปืนอะไร snipe เหรอเออแต่มันเป็น snipe ที่โคตรเพลงไง
ไหนๆลองยิงโชว์สิจะเกิบโอ้ยสไน
โอ้โห
เออแต่ snipe รัวเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
นี่มัน semi-auto
เออไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้เรื่องปืนเนี่ยแล้วมันแบบว่าเป็นกล้องเหมือนอินฟราเรดด้วย
เออ เออ
เฮ้ยเจ้ากบฉันอยากขี่รถเท่ๆอ่ะนายช่วยเรียกให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวจะแอดรถเท่ๆให้ฉันรวยอยู่แล้ว
ไหนดูสิ
เออ
จะมีรถไหนก็เท่นะ
นี่รถนี่โคตรเท่เลยบอกให้นี่เท่เปล่า
โอ้โห
โอ้โห
นั่งกันเป็นหมู่คณะยิงมันฉลามยิงมัน
นี่ เดี๋ยวไปซีเดี๋ยวไปซี
เออ
เดี๋ยวไปซี
ใกล้ถึงแล้ว
ไประวังลงหลุมนี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย โอ้โหอยู่กันเยอะเลยอยู่กันเยอะเลยฉันต้องลงคุมพื้นที่มา นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยมีคนขับมอเตอร์ไซค์หนี
เออเฮ้ยปืนใช้ได้ปืนนี้ปืนใช้ได้
นี่แน่
เหมือนจะเป็น snipe แต่ก็ไม่ใช่ยิงได้รัว
เฮ้ยมันมีคนอยู่ใกล้ๆมันมีคนอยู่ใกล้ๆช่วยยิง
เย้ เฮ้ยมันมองเห็นคนโคตรง่ายอะกล้องเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ช่วยกันยึดช่วยกันยึดมันขับรถหนีมันขับรถหนี
อ่ะ เฮ้ยมีคนมาฝั่งนี้
เฮ้ยมันตายมันตาย
เออสวย
เออ
สีแดงยึดหมดไว้ตอนนี้จะชนะแล้วตรงโน้นตรงโน้น
มันจะตายแล้วเออมันตายมันตาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์เออลงไปดิ
เอ้ยตายตายตาย
ตายคามอไซค์เลย
เอ
เฮ้ยเรียบร้อย
้ย
โอ้โห โอ้โหดูดิแต่งตัวโคตรหล่อเท่
แต่งตัวอย่างนี้ห่างกันเป็น100 กิโลก็มองเห็นนะเนี่ย
ถ้าเกิดว่าทุกคนที่ดูอยากจะเล่นบ้างก็สามารถเล่นได้ทุกคนครับเกมชื่อว่า Base Battles นะทุกคนซื้อใน Roblox ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย